สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมนะผมจะมารีวิวครับรุ่นนี้ครับผม ห่างหายไปนานสักนิดหนึ่งนะครับก็ รุ่นนี้ครับผมคมพยัคฆ์99นะครับที่ผมอยากภูมิใจนำเสนอเสียเหลือเกินนะครับที่ผม จะมาเปิดลุ้นรีวิวกันรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญของพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาเปิดนะครับผมทั้งหมด10รุ่นนะครับผมแต่จริงผมเปิดไปเยอะกว่านั้นได้แหละครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมมารีวิวครับสำหรับใครกำลังตัดสินใจอยากบูชารุ่นนี้นะครับผมนะพยัคฆ์คม99นะครับเมื่อกี้ตัวอย่างเหรียญอันนี้คือตัวอย่างเหรียญที่ผมเปิดมานะครับผมนะผมบอกเลยสวยจี๊ดทุกเหรียญครับ อันนี้คือหนึ่งในเหรียญเนื้อเงินครับผมที่ผมเปิดได้มานะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินขอบแดงนะครับ ดูสิครับมาเดี๋ยวไปซูมกันชัดๆสักนิดหนึ่งนะครับ ดูครับความคม คมพยัคฆ์นะครับ <coughs> ข้างหลังครับ เลข75นะครับนี่ สวยครับสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยนะครับ ไม่ถึง100ลังนะครับมาเดี๋ยวไปลุยกันครับผมนะ10รุ่นนี้ครับผมนะ10รุ่นนี้นะครับจะเป็นยังไง นะครับผมไปลุยกันเลยครับผมรุ่นแรกนะครับผมลืม ถือคัตเตอร์มา ยังไงแกะได้ไหม ได้อยู่นะครับ มาลุ้นกันครับผมนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมนะสำหรับแบบลุ้นนะครับผมไม่มีแล้วนะผมไม่มีแล้วนะครับผมเอามา ไว้เปิดรีวิวเท่านั้นนะครับผมนะทั้งหมด10ลุ้นนะครับ มาเปิดมามันก็จะประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็เราก็ลุ้นเอา นะครับไม่รู้ว่ามันจะมีเนื้ออะไรบ้างนะครับมา ลุ้นกันหมับก็ให้อันแรกมาแล้วครับ รายการที่61ผมว่าน่าจะ ซาตินอะชัวร์ๆครับผม ไม่ทองแดงซาตินก็อัปปาก้าซาตินนะครับอันนี้โอ้โหเป็นรายการ แบบลุ้นลงยาครับผมอันนี้เป็นลงยาขอบแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ เฮ้ยสวยนะครับซาตินทำไมสวยอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวผมไปส่องดู ซาตินนะครับผมเป็นคนหนึ่งคนครับที่ชอบเนื้อซาตินเหมือนกันครับ เนื้อซาตินนะครับมันเป็น คลาสสิกครับถ้าจะพูดอ่ะเห็นไหมครับเนื้อ นะครับเหรียญนี้นะครับผ่านไปครับไปลุ้น ลุยต่อครับผมเหลืออีก9ครับผมเหลืออีก9นะครับ ยังไม่เปิด มาเหรียญสวยครับผมบอกเลย สำหรับใครจะเก็บเหรียญไหนก็ เป็น แล้วแต่เราชอบนะครับเราชอบเหรียญไหนเราก็เก็บเหรียญนั้นนะครับคือคนเราความชอบมันไม่เหมือนกันครับผมนะครับแต่เหรียญเนี้ยผมสวยจริงๆถูกใจผมนะครับผมเลยอยากเอามารีวิวจริงๆนะครับผมนะ ว่ามัน คุ้มราคาครับราคาแค่ไม่ถึงพันเลยหลักร้อยนะครับ มา ขอเนื้ออื่นบ้างมีไหม โอ้โหเนื้อเดิมครับมับก็ให้ ซาตินอีกแล้ว ซาตินอีกแล้วครับผม อ๋อเป็นอัลปาก้าซาตินครับผม เห็นไหมครับ อัลปาก้าซาตินฮะก็แล้วก็จะมีลุ้นเลขโค้ดด้วยนะครับ เลขโค้ด3หลัก34ครับ34โอ้โหเลขสวย นะครับ เฮ้ยซาตินสวยอีกแบบนะครับอันนี้อัลปาก้าซาตินนะครับพี่ โอเค ไปครับ เนี่ยแต่ผมก็ได้แบบลงยาเยอะๆอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะ เนี่ยดูสิครับอันนี้เป็น อาบแสงทองอะไรก็ไม่รู้นะที่เขาเรียกกันนะครับ โอ้โห เหรียญสวยจริงๆครับนี่ตองสองครับ มาลุยกันต่อครับเหลืออีกเยอะเลย โอ้ผมลืมคัตเตอร์ ฉีกเอาก็ได้ฮะ ช่างมัน มา ลุ้นกันต่อครับ เปิดไป2เหรียญแล้วนะฮะซาตีนทั้งสองเลย นะฮะเฮ้ย อาบแสงทองครับหรือเปล่า มาบเขาให้รายการที่28รายการที่28นะครับโอ้โหสวยจี๊ด รายการที่28น่าจะเป็น อาบทองเหมือนเหรียญเมื่อกี้นะครับผมนะหน้ากากชนวนนะครับ เนี่ยผมให้ดูมันสวยจริงครับสวยจริง เลขน้อยด้วย เลข92หรือเปล่า92นะฮะ โอ้สวยผมได้เหรียญสวยๆเลยอ่ะ ไป ลุยต่อครับเหลืออีกโอ้โหบานเลย2 4 6 7เหลือ7ลุ้นครับไปโอ้โห5นาทีแล้วคลิป5นาทีแล้วฮะ มา ไปอย่างรวดเร็วครับไปอย่างรวดเร็ว รุ่นนี้ผมบอกเลย สวยๆครับสวย ไม่งั้นผมไม่เอามารีวิวนะครับ มาไปอย่างรวดเร็วครับผม ลุ้นกันต่อครับ มับอ่ะซาตินครับ ซาตินครับผม นี่ครับ ของทิปซาตินหรือเปล่าสวยครับเป็นเหรียญคล้ายๆสไตล์โบราณนะครับมันทำให้มันเก่า นะครับ สวยครับไป ไปไปไปลุยต่อครับ ใครสนใจอยากเช่าบูชาก็ทักมาที่เพจนะครับผมนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ ข้างล่างนะครับเป็นคลิปชั่นนะครับอยู่ข้างล่างคลิปนะครับของ YouTube นะครับก็ ทักมาติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมแบ่งปันให้ละกันนะครับมับ ซาตินเยอะนะฮะรุ่นนี้ซาตินเยอะ เนี่ยซาตินผมก็อยากเก็บนะ ดูดิครับความสวยอนาคตแรงแน่นอนครับผมเหรียญราคาแค่หลักร้อยนะไม่ถึงหลักพันเลย โอ้โหทุกวันนี้ก็ทำเหรียญมาสวยนะครับเนี่ยครับ ไปต่อครับ นะครับผมนะเดี๋ยวผมแบ่งปันให้ละกันนะครับผมนะอันไหนแบ่งปันให้นะครับเผื่อคนที่ อยู่ต่างจังหวัดเนี้ยแล้วแบบจะหาเช่าหลวงพ่อพัฒน์ก็ลำบากนะครับก็มา ผมจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้นะครับผมนะในการแบ่งปันนะครับผมนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมใครชอบรุ่นไหนก็เก็บนะครับผม อันนี้ผมไม่ ได้รีวิวมาน่าจะเป็นเดือนหรือเปล่านะฮะคือยังไม่มีรุ่นถูกใจผมอะถ้าไม่มีถูกใจผมก็ไม่เอานะครับเนี่ยถูกใจผมก็เอามาเปิดเลยนะครับ เราต้องเลือกนะครับ ถ้าเราจะห้อยพระสักองค์หรือเราจะเก็บพระนะครับผมนะมับ ซาตินนะครับผมนะซาตินอาบาก้าครับผม ที่60มาขออาบาก้าเยอะๆมาผมเป็นคนที่ชอบอาบาก้ามาก แล้วก็ซาตินนะครับผมนะ โอเคไปเรียนครับ พวกซาตินพวกซาตินจะสร้างเยอะนะครับของรุ่นนี้แต่ผมถือว่าดีนะ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรฮะ ทองแดงแบบทองแดงผิวไฟทองแดงผิวรุ้งเนี่ยผมเป็นคนไม่ค่อยชอบนะแต่แล้วแต่คนนะครับแต่เนี่ยถ้ามาเทียบกับอย่างนี้นะผมชอบมากกว่านะครับมันคลาสสิกดีครับ มาต่อกันอีกครับ มับ ซาตินมารัวๆมาชอบครับเก็บครับผมเก็บอย่างเดียวครับ เลขน้อยโอ้อย่างนี้3หลัก56560นะครับโอ้โหลุ้นลงยาครับผมนะลงยาจีวรกับขอบนะครับผมนะ สวยครับ ไปลุยต่อครับลุยกันต่อ โอ้โหเต็มกระดานเลยฮะ อยู่หมดเนี้ยมันประมาณ40องค์อะฮะ40เหรียญนะครับมาเหลืออีก3ลุ้นครับผม เหลืออีก3ลุ้นนะครับ ไปลุยกันต่อครับโอ้โหแป๊บเดียวคลิป ปาไป8นาทีแล้ว มา เพื่อความรวดเร็วครับ ใครชอบเหรียญไหนแคปมาแล้วก็ทักมาทางเพจนะครับผม ผมจะแปะนะครับผมนะไว้ข้างล่างนะครับผมนะ ในเพจผมก็มีอีกเยอะนะครับพระนะครับผมนะรุ่นที่ผมชอบนะครับ มาอีกซาตินมาเยอะๆเลยผมชอบครับ ซาตินครับ โอ้โหลงยาครับผม ซาตินลงยาอีกแล้วครับมา ลุยกันต่อแล้วอีก2ลุ้นครับผม2ลุ้น มันจะมีเนื้อเงินไหมนะที่จริงผมได้มาแล้วแหละ1เหรียญนะฮะ นี่ครับเขาจะซีนมาอย่างนี้นะครับถ้าเอาแบบลุ้นนะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะแบบลุ้นผมไม่มีแล้วนะครับผมไม่ได้แบบเอามายกลังนะครับอันนี้ผมก็ไปปิดเข้ามาเหมือนกันนะครับผมก็ไปปิดเข้ามาเหมือนกัน ครับซาตินอีกแล้ว มาเยอะๆเลย ซาตินเยอะๆเลยผมชอบครับ ซาตินอาวาก้าแน่นอนครับจำได้นะครับ เนี่ยเหรียญสวย ราคาหลักร้อยผมบอกเลยว่าคุ้มครับมาเหลืออีกหนึ่งลุ้นสุดท้ายครับผมมา ลุ้นกันครับผม ถ้าใครไม่ชอบ ไม่อยากลุ้นนะฮะเนี่ย มาปิดกับผมก็ได้นะฮะชอบลายไหนนะครับผมลงยาไม่ลงยา จะเอา number code สวยๆมีครับมีนะครับก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับบอกไว้ก่อน นะครับ มาเดี๋ยวสุดท้ายครับ เฮ้ยทองแดงว่ะ มาทองแดงผิวไฟ น่าจะใช่นะครับหรือเปล่า ทองทิพย์ผิวไฟ อ๋อทองทิพย์ผิวไฟนะครับลงยาเขียวนะครับขอบแดง สวยครับผม เนี่ย เลขโค้ด2หลักครับเลขโค้ด54หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะครับผมนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเหรียญนะครับของรุ่นนี้นะครับผมตัวอย่างให้ดู โอ้โหสวยนะผมบอกว่าสวยนะครับ อ่ะสำหรับรอบนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวของรุ่น คมพยัคฆ์99นะครับ สำหรับใครอยาก หาเช่านะครับเดี๋ยวผมแบ่งปันให้ละกันครับผมโอ้โหเหรียญนี้ลงยาหน้าหลังเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวรุ่นนี้นะครับความสวยงามนะครับเป็นเหรียญหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับอันนี้คือเนื้อเงินเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับเป็นเหรียญหนึ่งที่ผมชอบมากครับ เขาทำมาสวยมากสวยมากครับผมคม คมกิ๊บเลยนะฮะ นี่คือเนื้อเงินนะฮะใครสนใจเหรียญไหนนะลองทักมาแล้วกันนะครับผมนะราคาแค่หลักร้อยนะอย่าคิดว่าสวยๆอย่างเงี้ย เป็นหลักพันนะครับหลักร้อยครับน่าเก็บครับผม นะครับต่อโค้ดแล้วก็ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับตอนนี้หลวงพ่อ งดอนุญาตให้สร้าง อนุมัติสร้างแล้วนะครับผมนะใครที่มีใบอนุญาตแล้วสามารถสร้างได้นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ย จะเริ่มแพงแล้วครับรุ่นเก่าๆตอนนี้ไล่เป็นพันแล้วครับขึ้นมาหลักพันแล้วนะครับรุ่นเก่าๆนะครับไม่ใช่รุ่นนี้นะหมายถึงรุ่นที่สร้างมาแล้วรุ่นที่สวยๆเนี่ยก็ขึ้นเป็นหลักพันกันหมดแล้วนะครับก็ ใครอยากเก็บเผื่ออนาคตนะครับเหรียญ